พูดถึงโครงการเราชนะนะคะ วันนี้ค่ะเราก็มีข่าวสารในเรื่องของการเปิดให้ลงทะเบียนโครงการเราชนะที่ธนาคาร ซึ่งเป็นวันแรกเลย และมีผู้ที่มาใช้บริการส่วนมากเป็นผู้สูงอายุค่ะ วันแรกเลยนะคะสำหรับกลุ่มประชาชนที่จะมาเดินทางเพื่อลงทะเบียนเราชนะนะคะในโครงการเราชนะ โดยกลุ่มประชาชนที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนะคะครั้งนี้เนี่ยเราจะเห็นหลักๆเลย จะเป็นกลุ่มของผู้สูงอายุนั่นเองนะคะที่เดินทางมาเพื่อลงทะเบียนโครงการเราชนะที่ธนาคารธกส.ค่ะ และธนาคารออมสินตั้งแต่ช่วงเช้า ในขณะที่ธนาคารกรุงไทยสาขาเบตงค่ะ ยังมีประชาชนจำนวนมากนะคะที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเนี่ยก็ยังคงเดินทางมาเพื่อยืนยันตัวตน และเมื่อวานนี้ค่ะ วันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2564 ในเวลา 9:45 น.ค่ะทางผู้สื่อข่าวนะคะได้รายงานว่าที่ธนาคารกรุงไทยสาขาเบตงค่ะอำเภอเบตงจังหวัดยะลา บรรยากาศของวันแรกนะคะที่เปิดให้ลงทะเบียนโครงการเราชนะ ที่กระทรวงการคลังได้มีคำสั่งให้ธนาคารของทางรัฐค่ะ ทั้งทางธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรหรือธกส.และธนาคารออมสินค่ะ ได้เปิดรับลงทะเบียนให้กับกลุ่มประชาชนนะคะที่ไม่มีสมาร์ทโฟนเป็นวันแรก และจะเปิดให้ลงทะเบียนนะคะ ไปจนถึงวันที่ 5 มีนาคม 2564 นั่นเองค่ะ โดยเมื่อช่วงเช้านะคะก็จะมีประชาชนเนี่ยทยอยเดินทางมาลงทะเบียนที่ธนาคารธกส.และธนาคารออมสินกันอย่างคึกคักเลยทีเดียว หลังทราบว่ามีการเปิดลงทะเบียนนะคะที่ธนาคารธกส.และธนาคารออมสินค่ะ และอย่างที่ธนาคารออมสินนะคะสาขาเบตงได้มีการเปิดโอกาสให้ประชาชนกลุ่มดังกล่าว ซึ่งส่วนใหญ่นะคะจะเป็นผู้สูงอายุนั่นเอง และเป็นลูกค้าธนาคารออมสินอยู่แล้วค่ะ เดินทางมาลงทะเบียนในโครงการเราชนะ ซึ่งทางธนาคารออมสินนะคะได้อำนวยความสะดวกในการลงทะเบียนให้กับคนกลุ่มนี้ โดยจัดเจ้าหน้าที่ตั้งโต๊ะไว้ให้บริการ คาดว่าจะให้บริการอย่างเพียงพอค่ะและซึ่งนอกจากนี้นะคะยังมีจิตอาสาพระราชทานจากสภ.เบตงค่ะ มาคอยช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้สูงอายุอีกด้วยค่ะ และในส่วนของการเช็คสิทธิ์นะคะ อันนี้จะเป็นหน้าที่ของกรมบัญชีกลาง และกระทรวงการคลังค่ะ ซึ่งจะเป็นผู้เช็คสิทธิ์อีกครั้งหนึ่งว่าผู้ที่มาลงทะเบียนเนี่ยจะเข้าเงื่อนไขหรือไม่ เช่นเดียวกับที่ทางธนาคารธกส.สาขาเบตงค่ะ ก็จะมีกลุ่มประชาชนนะคะที่ไม่มีสมาร์ทโฟนนั่นเอง เดินทางมาลงทะเบียนเช่นกันค่ะ แต่ยังไม่มากเท่าไหร่เนื่องจากบางคนนะคะก็อาจจะยังไม่ทราบว่ามีการเปิดธนาคารธกส.และธนาคารออมสินเนี่ยเพิ่มอีกช่องทางในการลงทะเบียนนั่นเอง โดยธนาคารนะคะจะได้จัดเตรียมเจ้าหน้าที่ตั้งโต๊ะรับลงทะเบียนนะคะ ไว้เพื่ออำนวยความสะดวกต่างๆ ให้กับผู้ที่มาใช้บริการค่ะทำให้บรรยากาศนะคะเป็นไปอย่างเรียบร้อยนะคะ แล้วก็จะมีเจ้าหน้าที่ให้บริการอย่างเต็มที่ และตามมาตรการเว้นระยะห่างป้องกันการแพร่ระบาดของไวรัสโควิด -19 ค่ะท่ามกลางความดีใจของผู้สูงอายุนะคะ แล้วก็ที่จะได้รับเงินเยียวยาจากรัฐบาลนั่นเองค่ะ
WeRNews ข่าวในมือคุณ